เชื่อไหมครับว่าเจ้า Fortuner 2 คันที่จอดอยู่ข้างๆผมนั้นเป็นรุ่นเดียวกันครับ แปลงด้านหน้าอย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่ครับผม เราแปลงเป็น GR ให้ลูกค้าทั้งคันนะครับผมในราคาแบบนี้นะครับผมรถแต่งให้แบบนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าเป็นแบบ GR Sport แบบรุ่นท็อปแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับผมต้องติดต่อที่เซลล์ต้องเซลล์พจน์เท่านั้นเป็นยังไงบ้างครับผมใช้งานง่ายนะครับผมเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งให้ประตูฝาท้ายที่ติดตั้งให้เสถียรใช้งานง่ายนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับผมเซลล์ต้องนะครับผมจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านนะครับผมมาชมเจ้ารถ Fortuner 2 คันนี้นะครับผมเชื่อไหมครับว่าเจ้า Fortuner 2 คันที่จอดอยู่ข้างๆผมนั้นเป็นรุ่นเดียวกันครับ แน่นอนครับ 2 คันนี้ก็คือ Fortuner Leader G นะครับผมความต่างเขาก็คือฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เราได้ทำการแปลงเป็น GR เต็มคันเรียบร้อยแล้วนะครับผมสังเกตเห็นไหมครับว่าแยกไม่ออกเลยนะครับว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันหรือเปล่าดูไม่รู้เรื่องเลย หลาย ๆ ท่านมองว่าตัวเนี้ยคือตัวท็อปเลยคือตัว GR เห็นไหมฮะความสวยงามก็ต่างกันแล้ว มาดูความคุ้มค่ากันเลยดีกว่านะครับว่าความคุ้มค่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับรถคันนี้นะครับผมราคาของเรานะครับอยู่ที่ 1,387,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสีขาวมุกที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราต้องการจะซื้อเป็นตัว GR เนี่ยราคาตั้ง1.9 ล้านนะครับผมเกือบจะ 2 ล้านแล้วเนี่ยฮะตัวเริ่มต้นของเรานะครับผมราคา 1,387,000 บาท มีส่วนต่างจากตัว GR จริงๆเนี่ยครับผมตั้ง 500,000 กว่าบาทเลยนะครับซึ่ง 500,000 ตรงนี้ครับผมเอาไปทำอะไรได้บ้างเอาไปลงทุนนะครับต่อยอดธุรกิจนะครับผมเอาไปผ่อนรถนะครับผมหรือจะเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นที่ลูกค้าต้องการเนี่ยก็สามารถใช้ได้ตามสะดวกสบายเลย 500,000 บาทเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับผมแต่วันนี้ครับผมเซลล์ต้องนะครับผมได้จัดชุดแต่ง GR เต็มคันสเปค GR เต็มคันคันนี้ให้เราเลยนะครับผมบอกได้เลยว่า คุณต้องชอบแน่ๆนอนนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับว่าเซลล์ต้องเนี่ยได้จัดอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมนี่เลยนะครับผมถ้าเราดูนะครับผมตัวเริ่มต้นนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับบริเวณโลโก้ของเรานะครับผมถ้าเป็น Leader G ธรรมดาจะเป็นโลโก้โครเมียมนะครับแต่นี่เราได้แปลงเป็นโลโก้แก้วให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นไหมฮะไล่มาครับผมบริเวณตรงนี้นี่ครับผมไฟของเรานะครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์ก้างปลาแบบ GR สามารถปรับความสูงความต่ำได้นะครับเรียกได้ว่าเหมือนกับ GR แท้ๆเลยนะครับผมดูภายนอกก็ไม่รู้นะครับเข้าไปดูภายในเอ้ยฟังก์ชันก็เหมือน GR จริงๆก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะครับผมมาต่อกันที่ตรงนี้นะครับผมนี่ครับผมฝาครอบไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ GR นะผมจะมีลักษณะเป็นครีบสีขาวอยู่ตรงนี้ให้นะครับผมช่วยให้กระจังหน้าของเขาเนี่ยมีความโฉบเฉี่ยวให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเท่สปอร์ตไม่เหมือนใครนะครับผมและนี่ครับผมบริเวณกระจังหน้าของเรานะครับนี่ครับตรงบริเวณนี้ก็ได้ทำการแปลงกระจังหน้าทั้งหมดตรงนี้ครับผมเป็นกระจังหน้าแบบ GR พร้อมกับตรงนี้ครับผมนี่ฮะโลโก้ GR นะครับผมตัวนี้ก็สามารถติดตั้งให้กับลูกค้า ซึ่งผมก็แถมให้กับลูกค้าเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ก็คือแปลงด้านหน้าทั้งหมดเป็นแบบ GR แล้วแปลงด้านหน้าอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมเราแปลงเป็น GR ให้ลูกค้าทั้งคันนะครับผมบางท่านนะครับไปดูของเจ้าอื่นมาเอ๊ะทำไมตรงนี้มันไม่มีตรงนี้มันไม่มีมาดูตรงนี้ครับผมจบครบที่เดียวแปลงเป็น GR รอบคันคุ้มค่าคุ้มเงินในกระเป๋าลูกค้าแน่นอนครับผมไล่มาต่อกันที่บริเวณด้านข้างนะครับผมนี่มากันเลยนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็น2คันนี้นะครับผมเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่านี่ฮะหลังคาเขาต่างกันนะครับผมแน่นอนครับผมเดิมๆเนี่ยของเขาเนี่ยจะเป็นหลังคาสีขาวนะครับผมแต่นี่ครับผมได้จัดเป็นตัวนี้ให้กับลูกค้านะผมแถมเป็นหลังคาดำตัวนี้ให้นะครับผมนี่ครับผมพ่นสีหลังคาดำนะครับผมกระจกมองข้างก็พ่นสีเป็นสีดำให้ ซึ่งตรงนี้ของเรานะผมเป็นการพ่นสีนะครับไม่ใช่การแรปทั้งนั้นนะครับผมการพ่นสีของเรานะครับผมมันมีข้อดีจากการแรปยังไงประเทศไทยมีอุณหภูมิร้อนนะครับการแรปเนี่ยเราขับไปนานๆปี2ปีเดี๋ยวก็ขึ้นฟองนะครับเพราะว่าอุณหภูมิเมืองไทยสูงมากนะครับตัวนี้เราทำการพ่นสีให้นะครับผมใช้ยาวๆหายห่วงไปเลยนะครับผมพร้อมจดทะเบียนหลังคาดำให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับผมนะจัดเต็มนะครับผมและนี่ฮะ ตรงบริเวณนี้ครับผมนี่ตรงนี้ก็คือฟิล์มนะครับฟิล์มที่เราติดให้กับลูกค้าเนี่ยเห็นทึบๆแบบนี้นะฮะข้างในเข้าไปนั่งเนี่ยครับผมสว่างตามากนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยคือฟิล์มเซรามิกไคคูเกรด Black Knight นั่นเองครับผมเป็นเกรดดีเลยนะครับเพราะว่าเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมมืดนอกสว่างในนะครับผมทนความร้อนนะครับผมได้ดีด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวฟิล์มของเรานะครับผมนี่ฮะ ใบรับประกันฟิล์มเราก็มีให้ลูกค้านะครับผมรับประกันให้ไปเลยยาวๆผม7 ปีใช้รถใช้ฟิล์มหายห่วงกันยาวๆนะครับผม และนี่นะครับผมเห็นอะไรไหมครับความต่างนี่ครับผม ฝั่งนี้สีดำฝั่งนี้สีเดียวกับของตัวรถเพราะว่าฝั่งนี้ของเรานะครับผมเป็นการแปลง GR เต็มคันนั่นเองผมก็เลยแถมเป็นตัวพ่นสีซุ้มล้อให้กับลูกค้านะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เนียนๆเป็น GR เต็มคันแน่นอนนะครับผมแยกไม่ออกดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมมาพร้อมกับล้อนะครับผมขนาด 20 นะครับเพราะว่าของเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นล้อขนาด 18 เราได้ทำการแปลงล้อเป็นขนาด 20 ให้กับลูกค้านะครับผมถ้าอยากจะเปลี่ยนลายเลือกลาย ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันผมก็แถมให้ตรงนี้จัดให้กับลูกค้าเต็มๆกันไปเลยนะครับผม นะครับมาต่อกันที่ตรงบริเวณนี้นะครับผมแถมเป็นนี่ครับผม กันสาดด้านข้างนะครับตรงนี้ของเรานะครับผมก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันน้ำฝนนะครับมาบริเวณกระจกด้านข้างอีกอย่างหนึ่งเนี่ยช่วยให้ตัวรถของเราเนี่ยมองด้านข้างมามีความสปอร์ตหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมและก็ตรงนี้ครับผมนี่ฮะ เบ้ารองมือจับของเรานะครับผมตัวนี้เป็นเบ้ารองมือจับคาฟล่าป้องกันรอยขีดข่วนบริเวณมือเปิดประตูตรงนี้ผมก็แถมให้และนี่ครับผม นี่ครับผมมือจับประตูโดยปกติแล้วเนี่ยมือจับประตูของตัวรถนะครับผมจะเป็นสีโครเมียมนะครับแบบนี้นะครับจะเป็นโครเมียมเราได้ทำการพ่นสีให้ลูกค้านะครับผมมือจับประตูใหม่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตรงนี้ก็เป็นการพ่นสีเหมือนกันครับไม่ใช่การแรปหรืออะไรทั้งนั้นเป็นการพ่นสีเลยนะครับผมรับประกันผ่านศูนย์นั่นเองนะครับผมลูกค้าสบายใจเซลล์เองก็สบายใจเช่นเดียวกันนะครับ มาดูภายในกันเลยครับ มาดูภายในกันนะครับผมนี่ครับผมได้จัดเป็นตัวนี้ให้นะครับนี่ครับผมตัวนี้ผมก็แถมให้นะครับผมพรม 6D ให้กับลูกค้านะครับผมช่วยให้ตัวรถของเรานะผมดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับภายในดูหรูหราและที่สำคัญนะครับผมป้องกันเศษฝุ่นที่อยู่บริเวณด้านล่างของตัวรถได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับผม และนี่ครับผมตัวรถของเรานะครับผมมาพร้อมกับความปลอดภัยนะครับผมติดตั้งเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังให้นะครับผมตัวนี้ผมก็แถมให้กับลูกค้านะครับผมตัวนี้ กล้องของเรานะครับผม ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำงานตลอดเวลาจอดตากแดดนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่าตัวกล้องจะระเบิดหรือไฟไหม้นะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยใช้แบตเตอรี่โดยตรงจากรถยนต์นะครับผม แล้วก็ทำงานตลอดด้วยนะครับทั้งรถสตาร์ทอยู่แล้วรถดับถ้ารถดับอยู่แล้วเกิดการสั่นแบบนี้ปุ๊บเขาก็จะติดขึ้นมาทันทีสามารถเช็ค ผ่านมือถือแอปพลิเคชันของตัวกล้องได้เลยนะครับผมดูได้ทั้งวิดีโอแบบเรียลไทม์ดูวิดีโอแบบย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมต่อมานะครับนี่ฮะ ตรงนี้ไหมครับเห็นเงาเงานะครับตรงนี้เขาเรียกว่าคิ้วโครเมียมนะครับปกติแล้วเนี่ยตัวรถของเรานะครับตัว Leader G จะเป็นคิ้วสีดำผมได้เปลี่ยนคิ้วตรงนี้เป็นคิ้วโครเมียมให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมฮะตรงนี้จะเป็นคิ้วดำนะครับแบบ Leader G ตอนนี้เราได้แปลงเป็นนี่ครับผมคิ้วโครเมียมให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ผมก็แถมให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันแปลงเป็น GR ทั้งคันทั้งทีก็ต้องแปลงให้มันเต็มคันถูกไหมฮะ และนี่ครับผมมาต่อกันที่ด้านหลังกันเลยนะครับผมนี่ครับผมไฮไลท์ตัวแรกของเรานะครับผมสปอยเลอร์นะครับผมก็แปลงให้นะครับผมรถเราเป็นหลังคาดำมาแล้วนะครับสปอยเลอร์ เราก็ต้องแปลงเป็นแบบ GR นะผมสีดำนะครับผม two-tone ตัดสีขาวแบบนี้นะครับเพราะว่าเดิมๆของตัวรถแล้วเนี่ยฮะรถของเราจะเป็นสีขาวนะครับผมสปอยเลอร์ของเขาก็จะไม่ใช่แบบนี้นะผมสปอยเลอร์ก็จะเป็นสปอยเลอร์สีขาวแท่งมาแบบทื่อๆเลยนะครับผมแบบ GR ก็จะมีความแบบเว้าความสปอร์ตหรูขึ้นมานะผมสีดำตัดขาวแบบนี้ก็ช่วยให้มันมีความโฉบเฉี่ยวมีความสปอร์ตมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมไล่มาต่อกันที่บริเวณตรงนี้ครับนี่ครับผมด้านหลังนะครับปกติแล้วเนี่ยจะเป็นโลโก้โครเมียมนะครับตอนนี้ผมก็ได้แถมให้กับลูกค้านะผมแปลงเป็นนี่ครับผม โลโก้แก้วด้านหลังแบบนี้นั่นเองนะครับผมตัวนี้ผมก็จัดให้นะครับผมมาพร้อมกับคิ้วด้านหลังของเรานะครับผมนี่ฮะคิ้วด้านหลังของเรา ตัวแรกของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับตอนนี้เราแปลงเป็น GR ทั้งทีก็ต้องแปลงให้หมดถูกไหมฮะแปลงเป็นสีขาวแบบนี้ไปเลยนะครับผมเนียนๆเลยนะครับผมแบบนี้สวยงามนะครับผมมีความหรูหรานะครับผมมาพร้อมกับนี่ครับผมโลโก้ GR ด้านหลังตัวนี้ผมก็แถมให้กับลูกค้านะครับผม บ่งบอกว่าเป็น GR ทั้งหน้ารถหลังรถขับตามมาเนี่ยก็โอ้โหเราขับรถ GR นี่เองนะครับผมเห็นไหมฮะดูไม่ออกกันเลยมาต่อกันที่ตรงนี้ครับผมก็แถมให้กับลูกค้านะครับผมนี่ครับผมตัวนี้เป็นตัวกันรอยท้ายรถแบบ GR นะครับตัวนี้ผมก็แถมให้กับลูกค้านะครับผมช่วยให้เวลาเราเอาของขึ้นรถนะครับผมใช้งานตรงนี้ก็สามารถป้องกันรอยบริเวณตรงนี้ได้นะครับผมและอย่างนะครับเวลามองมาที่ด้านหลังเนี่ยครับผมช่วยให้รถนะครับผมมีความโฉบเฉี่ยวมีความหรูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองพร้อมกับตรงบริเวณนี้นะครับนี่ฮะ ของเรานะครับผมตรงนี้คือ diffuser หรือที่เราเรียกกันว่าชายล่างนะครับผมเดิมๆของเขาเนี่ยชายล่างเขาจะเป็นเรียบๆนะครับเราแปลงเป็น GR ทั้งทีเราก็ต้องแปลงให้หมดถูกไหมฮะนี่ครับก็จะเป็นแบบซี่ๆแบบ GR Sport แบบนี้ไปเลยนะครับก็คือเป็น GR Sport ทั้งคันและนี่ครับผมเด็ดเลยฮะ ความเด็ดของโปรโมชั่นมันอยู่ที่ตรงนี้ครับผมฝาท้ายของเราครับผมเป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาพร้อมกับ kick sensor แบบ GR Sport เลยนะครับผม ในราคาแบบนี้นะครับผมรถแต่งให้แบบนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าเป็นแบบ GR Sport แบบรุ่นท็อปแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับผมต้องติดต่อที่เซลล์ต้องเซลล์พจน์เท่านั้นนะครับมาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่าการใช้ kick sensor เนี่ยมันใช้งานง่ายขนาดไหนนะครับนี่ครับผมเราเตะเข้าด้านข้างแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็เปิดขึ้นแบบสบายๆเลยนะครับเพียงแค่เรานะครับผมมีกุญแจนะครับผมอยู่กับตัวแบบนี้เราสามารถเปิดรถนะครับผมฝาท้ายตัวเนี้ยนะครับผมผ่าน กุญแจก็ได้นะครับผมหรือจะเปิดภายในรถก็ได้นะครับผมปิดภายในรถก็ได้เช่นเดียวกันเวลาปิดก็ใช้ kick sensor ได้เช่นกันนะครับนี่นะครับกุญแจรถอยู่ที่มือนะครับเตะเข้าไปแบบนี้ครับ ก็ปิดให้เราเรียบร้อยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมใช้งานง่ายนะครับผมเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งให้ประตูฝาท้ายที่ติดตั้งให้เสถียรใช้งานง่ายนะครับผมนอกจากที่เราจะใช้ kick sensor ได้แล้วนะครับผมเราใช้มือเปิดประตูก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ครับผมโดยการกดเปิด1ครั้งประตูก็จะเปิดขึ้นให้แบบนี้ใช้ kick sensor ก็ได้ใช้มือกดก็ได้ใช้งานง่ายสบายๆกันนะครับนอกจากนี้นะครับผมภายในรถทางด้านหลังของเรานะครับผมยังมีนี่นะครับผม เป็นตัวถาดท้ายรถนะครับตัวนี้ก็แถมให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับเป็นของ Fortuner แท้เป็นของศูนย์นะครับผมอุปกรณ์ตกแต่งนะครับผมที่แถมให้นะครับผมเป็นของแท้จากศูนย์นะครับผมรับประกัน5ปี 150,000 โลรับประกันกันไปยาวๆเลยนะครับผม รถของเรานะครับผมนี่ครับภายในรถของเรานะครับผมมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมจอกลางสัมผัสนะครับผมขนาด 8 นิ้วนะครับผมรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับพร้อมกับนี่ครับผมเบาะคู่หน้าเป็นแบบเบาะไฟฟ้านะผมปรับได้แบบ 8 ทิศทางกันไปเลยนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคากันเลยนะครับ เอาละครับผมใครที่สนใจโปรโมชั่น Fortuner Leader G แปลง GR เต็มคันแบบนี้นะครับผมอย่ารอช้านะครับโปรโมชั่นนี้นะครับผมไม่เกินสิ้นเดือนมีนาคมปี 2567 นี้เท่านั้นแล้วนะครับผมเพราะว่ารถมีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับผมลูกค้าที่สนใจรีบทักด่วนเข้ามาได้เลยนะครับผมพอหลังจากนี้ไปโปรโมชั่นเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผมดอกเบี้ยมีการปรับขึ้นด้วยนะครับผม หากลูกค้าสนใจนะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับผมเรามีบริการนะครับส่งไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านพร้อมบริการส่งมอบรถทั่วไทยเลยนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ของเซลล์พี่พจน์นะครับผม 0635499829 อันนี้เป็นเบอร์ติดต่อของเซลล์พจน์นะครับผมทั้งโทรและไลน์ในเบอร์เดียวกันนะครับแล้วก็เบอร์ของเซลล์ต้องนะครับผมเองนะฮะ 0965355358 นะครับผมทั้งโทรและ add ไลน์ในเบอร์เดียวกันนะครับผมก่อนจากกันวันนี้นะครับผมฝากลูกค้านะครับผมทุกๆท่าน FC ทุกๆท่านนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมให้กับช่อง โตโยต้าป้ายแดงโปรแรงทั่วไทย by เซลล์พจน์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งคู่นะครับมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นโดนใจให้กับลูกค้าทุกๆท่านถึงมือถึงบ้านกันเลยนะครับผมถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ